เพื่อนๆครับ เตาขนมครกใหม่ที่ได้มาแล้วนะครับ ทางร้านเขาก็จะมาติดตั้งให้แบบนี้เห็นไหมครับ ติดตั้งมาแบบนี้นะ อันนี้คือหัว หัววาล์วแก๊สขนมครกนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นทองเหลืองแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนที่จะเริ่มใช้เราก็ต้องทำการ ถอดนะครับ นี่นะครับ โดยการถอดน็อตสองตัวนี้ ถ้ามาแบบถ้ามาแบบนี้ครับมันใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องมาถอดออกก่อนนะ นี่ครับถอดเสร็จแล้วครับ เราก็จะมากลับพลิกกลับแบบนี้ครับเห็นครับ โดยการที่เอาเนี่ย นี่นะสองข้างเนี้ย เห็นไหมครับเจอสองตัวเนี่ย ใส่เข้าในรูนี้นะครับสองรูนี้นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอาน็อตครับ ขันได้เหมือนเดิมแบบนี้ นี่นะครับ ขันให้แน่นๆแบบนี้นะ นี่นะครับ นี่คือแบบที่ถูกต้องนะครับ นี่ครับนี่คือวิธีการต่อ หัวเตาแก๊สขนมครกนะครับ ต้องต่อแบบนี้ครับถึงจะใช้ได้นะ เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปกันนะครับ ว่าต่อสายแก๊สต่อยังไงนะครับ มาดูกัน